ผ่านวันเลือกนายกรอบที่สองไปเมื่อวานนี้
ค่ะ
วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมคุณผู้ชมอย่างที่ทราบผลกันดีนะฮะเรื่องของการเมืองก็คนยังร้อนแรงอยู่นะครับเมื่อวานนี้การโหวตจบลงด้วยการลงมติของสมาชิกรัฐสภาว่าไม่สามารถเสนอชื่อคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ซ้ำได้ เพราะฉะนั้นบทบาทแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจะมาตกอยู่ที่เพื่อไทยนะครับคุณผู้ชมและนี่คือเสียงโหวตเมื่อวานนี้ฮะสามร้อยเก้าสิบห้าเสียงเห็นด้วยว่าไม่สามารถเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้อีกนะครับไม่เห็นด้วยอยู่ที่สามร้อยสิบสอง สามร้อยสิบสองนี่ก็จะเป็นแปดพรรคใช่ไหมฮะเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นฮะร่วมกันนะครับคุณผู้ชมงดออกเสียงแปดเสียงไม่ลงคะแนนหนึ่งเสียงนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่สวและพรรคขั้วรัฐบาลเดิม ประกาศในทิศทางเดียวกันว่าถึงแม้ เพื่อไทยจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทย แต่หากมีพรรคก้าวไกลร่วมอยู่ด้วยก็จะไม่โหวตให้ นี่จึงเป็นทางแพร่งที่พรรคเพื่อไทยจะต้องตัดสินใจว่าจะเดินไปสู่การโหวตรอบที่สามอย่างไร
อืม
นอกจากนี้นะครับในส่วนของพรรคก้าวไกลเองชะตากรรมที่เจอไม่น่าจะจบเพียงแค่การเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกซ้ำไม่ได้เพราะเรื่องที่คาอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญกรณีถือหุ้นสื่ออันนี้ต้องติดตามนะครับเพราะว่ามีโอกาส ถึงขั้นตัดสิทธิทางการเมืองสิบปี และยังอีกเรื่องที่ทนายความของพุทธอิสระยื่นเอาไว้ก็คือการหาเสียงแก้หนึ่งร้อยสิบสองนะครับ อาจไปไกลถึงขั้นยุบพรรคได้ซึ่งทั้งหมดนี้ติดตามได้ในข่าวเย็นประเด็นร้อนตลอดทั้งรายการเลยนะฮะ
ค่ะเอาเรามาเริ่มต้นกันที่วันโหวตนายกรัฐมนตรีรอบที่สามทางด้านประธานสภานะคะนายวันมูหะมัดนอร์ มะทานัดวันเรียบร้อยแล้วพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเวลา เก้าโมงครึ่งจะเปิดโอกาสให้ผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกเนี่ยได้แสดงวิสัยทัศน์ค่ะจากนั้นให้สมาชิกอภิปรายก่อนลงมติแบบเปิดเผยด้วยการขายชื่อขานชื่อเป็นรายบุคคลซึ่งต้องได้เกิน สามร้อยเจ็ดสิบสี่ เสียงจากนี้จะเป็นการพูดคุยกับวิปทั้งสามฝ่ายอีกครั้งเพื่อกำหนดแนวทางการประชุมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้อาจารย์วันนอร์ย้ำอีกครั้งนะคะว่าหลังจากที่หลายฝ่ายมีการแสดงความเห็นบอกว่าสามารถเสนอชื่อคุณพิธาชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีในการโหวตเลือกนายกครั้งต่อไปได้หากมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองอื่นถูกเสนอชื่อเข้าชิงด้วยอาจารย์ก็ยืนยันบอกแบบนี้ไม่สามารถเสนอชื่อได้ในการโหวตรอบที่สามและไม่ได้อีกเลยในการประชุมสมัยนี้ซึ่งก็ไม่กังวลในการทำหน้าที่เพราะทำอย่างดีที่สุดเพื่อทุกฝ่ายแล้วฟังเสียงอาจารย์วันนอร์ค่ะ
ในช่วงสมัยประชุมนี้นะ ตามข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด ซึ่งได้ลงมติไปแล้วก็จะเสนอชื่อคุณ พิธา ในสมัยประชุมนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็การเสนอคนอื่นกัน
รอบหน้านี่สมมติถ้าเป็นคนอื่นต้องได้รับการอภิปรายไหมคะก็คือต้องเปิดให้สมาชิก
ได้ได้ครับต้องเปิดเผื่อให้มีการอภิปราย ตามข้อบังคับคือคุณอภิปรายในเรื่องคุณสมบัติและความเหมาะสมต่างๆของคนที่จะเป็นนายกเหมือนกับวันที่สิบสามครับ
อืมก็คือเหมือนกับรอบแรกวันที่สิบสาม
ครับ
กรกฎาคมที่ผ่านมาที่เสนอชื่อปุ๊บแล้วก็คุณพิธาก็มีการแสดงวิสัยทัศน์และเข้าสู่การอภิปรายนะคะ
ครับผม ครับประเด็นการเสนอชื่อคุณพิธานั้นในการประชุมสภาผู้แทนเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาของวันนี้นะครับคุณผู้ชมนายปฏิพัฒน์สันติพาดาซึ่งเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งแล้วก็ทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมนะครับก่อนเข้าสู่วาระได้แจ้งต่อที่ประชุมกรณีรับทราบคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญที่ให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่วันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยทำให้ขณะนี้มีสสทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คนครับ จากนั้นฮะคุณณัฐวุฒิ บัวประทุมซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลชี้แจงกรณีคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญที่ให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสว่า คุณพิธาได้รับทราบหนังสือคำสั่งดังกล่าวและได้พูดในสภาแห่งนี้ชัดเจนแล้วว่าไม่ได้หมายถึงเรื่องของการยอมรับแต่เป็นการรับทราบและปฏิบัติตามคำสั่งอย่างสง่างามด้วยการหยุดปฏิบัติหน้าที่และเดินออกจากห้องประชุมนี้อย่างสง่างามนะครับ ขณะนี้ คุณพิธาถูกคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นยังไม่ได้มีคำวินิจฉัยว่าคุณพิธาเป็นผู้กระทำผิดนะฮะมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญซึ่งในทางกฎหมายยังมองว่าคุณพิธาเป็นผู้บริสุทธิ์ส่วนศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเป็นอย่างไรอันนี้ไม่มีใครทราบได้นะครับก็ต้องรอดังนั้นแม้จะมีคำสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สถานะของคุณพิธาในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่พรรคก้าวไกลเสนอยังมีสถานะครบถ้วนสมบูรณ์ทุกประการยังมีโอกาสที่เพื่อนสมาชิกจะเข้าชื่อเสนอคุณพิธาต่อสู้ต่อในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและยังลงมติให้ความเห็นชอบคุณพิธาได้นะครับอย่างไรก็ตามกรณีให้ความเห็นชอบการเสนอชื่อต่างๆคงเร็วไปที่จะบอกว่ายังมีการยืนยันเหล่านั้นหรือไม่เนื่องจากข้อบังคับการประชุมข้อที่
ค่ะ
สี่สิบเอ็ด วรรคท้ายระบุว่าประธานอาจพิจารณานะครับก็คือประธานสภานี่นะฮะอาจพิจารณาต่อได้หากมีสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปนะครับฟังเสียงครับ
แม้จะมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สถานะของคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลและบุคคลที่พรรคก้าวไกลเสนอให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนั้นยังมีสถานะครบถ้วนสมบูรณ์ทุกประการ ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกประการฉะนั้นก็ยังมีโอกาสที่จะมีสิทธิ์ที่เพื่อนสมาชิกจะเข้าชื่อเสนอคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ให้ ต่อสู้ต่อในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและเราก็ยังสามารถที่จะลงมติให้ความเห็นชอบต่อคุณพิธาได้
นี่ค่ะคุณณัฐวุฒิก็พูดย้ำสองครั้งครบถ้วนสมบูรณ์ทุกประการขณะที่ประธานรัฐสภาในสมัยที่แล้วนะคะคุณชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์คุณชวนเนี่ยให้สัมภาษณ์ที่รัฐสภาถึงมติไม่ให้เสนอชื่อคุณพิธาซ้ำว่าขอให้ไปสอบถามเรื่องนี้กับทางอาจารย์วันนอร์แล้วก็เห็นว่ากระบวนการหลังจากนี้จะเป็นไปตามที่ประธานรัฐสภานัดไว้ก็คือวันโหวตนายกรัฐมนตรี ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ส่วนกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์บอกว่ารัฐสภาเนี่ยมีมติโดยอ้างข้อบังคับการประชุมมีอำนาจใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญหรือไม่นั้นหากมีปัญหาต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันซึ่งก็รับทราบว่าอาจารย์วันนอร์ได้แนะให้ไปร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อพิจารณายื่นเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญและขออย่าสมมุติว่าศาลจะวินิจฉัยอย่างไรแม้ศาลจะวินิจฉัยออกมาอย่างไรก็เป็นมติของรัฐสภาไปแล้วเมื่อถามว่าหากผลชี้ขาดของศาลรัฐธรรมนูญออกมาอย่างไรรัฐสภาพร้อมจะยอมรับกระบวนการหรือเปล่าคุณชวนบอกว่ามติของรัฐสภาก็เป็นมติของรัฐสภาในการให้ความเห็นชอบแต่หากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยอย่างไรคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะผูกพันกับทุกองค์กรค่ะ นี่คือคำสัมภาษณ์นะคะของคุณชวนหลีกภัยนะคะ
อันนี้ก็ยังเป็นประเด็นอยู่นะครับเพราะว่าทางพรรคก้าวไกลก็บอกว่าไม่มีปัญหา
อืม ค่ะ อืม ไปต่อได้สิ
ใช่ไหมฮะเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงในครั้งต่อไปนั่นหมายความว่าถ้ามีการเสนอชื่อคู่เทียบขึ้นมาก็
อืม ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปก็น่าจะเสนอชื่อคุณพิธากลับไปได้
มันจะไม่ใช่ยติเดิมแล้วนะอ่าถ้าเกิดยติเดิมคือเสนอคุณพิธาเดี่ยวๆแต่ถ้าเกิดว่าในวันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด นี้มีการเสนอชื่อแคนดิเดตท่านอื่นอันเนี้ยมันก็ไม่เหมือนยติเดิมแล้วสิเพราะฉะนั้นน่าจะได้หรือเปล่ามันไม่ใช่แบบเดิมแล้วไหม
ครับ อืม อ่า
อืม
คราวนี้เราย้อนกันหน่อยนะครับดูเหตุการณ์เมื่อวานนี้ครับนอกจากการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อโหวตนายกรอบสองแล้วนะครับยังมีการประชุมประจำสัปดาห์ของศาลรัฐธรรมนูญเพื่อเพื่อพิจารณาคำร้องของกกตกรณีคุณพิธาถือหุ้นสื่อคู่ขนานกันไป
ค่ะ
ซึ่งในสภานั้นเพียงแค่พรรคเพื่อไทยเสนอชื่อคุณพิธาก็ถูกประท้วงจากสสพรรครวมไทยสร้างชาติว่าไม่สามารถเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้ตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด จนประธานรัฐสภา ต้องให้มีการอภิปรายกว่า แปด ชั่วโมง
ค่ะ
ซึ่งเป็น แปด ชั่วโมงที่เถียงกันดุเดือดมากเลยนะฮะ
ช่วงเช้าก็เดือดช่วงบ่ายก็เดือดค่ะ
และช่วงมาค่อนๆทางช่วงเย็นๆก็เดือดเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
และจบลงด้วยการลงมติว่าไม่สามารถเสนอชื่อได้อย่างที่เรานำเสนอไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับส่วนที่ศาลรัฐธรรมนูญเองก็มีการประชุมคู่ขนานกันไปใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะเป็นคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีวาระพิจารณาคำร้องที่กกต.ขอให้ศาลวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปด สิบสอง ว่าสมาชิกภาพสสของคุณพิธานั้น สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม หรือไม่นั้น รวมทั้งคำขอให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้จนกว่าจะมีคำวินิจฉัย ซึ่งหลังจากประชุมนาน สอง ชั่วโมง ศาลรัฐธรรมนูญก็ออกเอกสารข่าว เผยแพร่ผลการประชุม ซึ่งระบุว่าศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย โดยให้นายพิธายื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วัน มีมติเสียงข้างมาก เจ็ดต่อสอง มีคำสั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยค่ะ
สำหรับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ลงมติเห็นชอบให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสทั้งเจ็ดคนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวทีมงานขึ้นเต็มหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ นี่นะฮะทั้งเจ็ดท่านนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณวรวิทย์กังสสิเทียมประธานศาลรัฐธรรมนูญนะครับคุณนครินทร์เมฆไตรรัตน์คุณปัญญา อุชาชน คุณอุดมสิทธิวรัชธรรม คุณวิรุณแสงเทียน คุณจิรนิติหวานนท์และคุณอุดมรัฐอมฤตนะครับ ส่วนมติที่ไม่เห็นชอบสองคน ประกอบไปด้วย
ค่ะ คุณนพดลเทพพิทักษ์ค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งคือคุณบรรจงศักดิ์วงปราดนะคะ และหลังจากที่หนังสือคำสั่งนี้ส่งไปถึงรัฐสภา
ครับ
ก็เป็นภาพที่หลายท่านเห็นไปแล้วนะ คุณพิธามีการพูดนะคะ แล้วก็ปลดบัตรประจำตัวของตัวเองนะคะ วางไว้ด้านหน้าอำลาประธาน สมาชิกรัฐสภาเดินออกจากห้องประชุมพร้อมกับเสียงปรบมือ
ครับ